กราบสวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ took zaa ได้นำกวีดีๆนะคะ มาอ่านให้ฟังนะคะ คือจากเพจ Facebook พี่คนดีนะคะ กวีสมัครเล่นไปตามได้นะคะที่ Facebook นะคะ เขียนแต่งกลอนได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งมาจากใจเลยทีเดียวอะ่ะ บางอย่างบางคำพูดเราก็อยากจะพูดออกมาอย่างนั้นนะคะ แต่พูดไปแล้วบางทีมันอาจจะแรงไป แต่ว่าพี่คนดีกวีสมัครเล่นเนี่ยเขาเขียนกลอนแล้วก็แต่งกลอนสื่อความหมายได้ดีมากๆนะคะ วันนี้นะคะจะยกตัวอย่างเมื่อ 13 ชั่วโมงที่แล้วที่พี่เขาเขียนทิ้งไว้นะคะ เขาบอกว่า หลากสีถูกโยงไปเป็นสลิ่มเป็นตรรกะโง่ๆพอกันกับที่สลิ่มถูกโยง ไปเป็นกะทิ เสื้อหลากสีมันมีทุกสี ถ้าจะเป็นขนมมันก็ต้องคล้ายรวมมิตรมากกว่า แต่คนตรรกะป่วยก็ผันมาเป็นซ่าหริ่มที่มีสีเพียง3สีจนได้ เท่านั้นยังไม่พอ สลิ่มก็เพี้ยนผันมาเป็นสลิ่ม เพราะสะกดไม่เป็นแล้วสลิ่มยังกลายเป็นกะทิอีก ทำไมเป็นแป้งถั่วเขียวหรือน้ำตาลมะพร้าวบ้างล่ะ ขนมไทยแทบทุกชนิดเต็มไปด้วยกะทิ บางชนิดมีกะทิมากกว่าสลิ่มเสียอีก แถมกะทิยังมีในแกงไทยสารพัดชนิดเรียกว่าแทบจะเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารไทยที่คนไทยกินกันอยู่ทุกวันเลยทีเดียว แล้วคนที่ชอบบ่นเหม็นกะทิคืออะไร เหม็นกลิ่นตัวเองเหรอ คนคิดวลีเนี้ยเขาหลอกให้พวกเองด้อยค่าความเป็นไทย และขณะเดียวกัน ก็ด้อยค่าตัวเองเองไปด้วย พวกเองรู้หรือเปล่า ถ้าเองไปอเมริกาแล้วคนอเมริกันบอกว่าได้กลิ่นกะทิ ก็คือกลิ่นตัวของพวกเองนั่นแหละ กลิ่นตัวพวกเองมันคงไม่ใช่กลิ่นนมเนยหรือกลิ่นชีสไปได้หรอก ลักษณะลามไปเรื่อยๆไม่หยุดนี่คือลักษณะของขี้กลาก รู้ไหม ตอนแรกอาจชวน ด่าถนนหนทาง ด่าสะพานลอย ด่าเสาไฟฟ้า เผลอๆแล้วก็ลามไปด่านายก เผลอๆก็ลามไปด่าร10แล้วก็ลามไปด่าร9แล้วก็ลามเลยไปด่าร1ต้นราชวงศ์จักรี แต่สังเกตไหม คนพวกนี้จะไม่ด่าการปฏิวัติรัฐประหารของพวกคณะราษฎร จะไม่ด่าการโกงของทักษิณ จะไม่ด่าความไม่เอาไหนของฝ่ายค้าน แมลงวันไม่ตอมกันเอง ขี้กากก็ไม่ขึ้นขี้กลาก ไม่เรียกดัดจริต แล้วจะเรียกอะไร บ่นเหม็นกลิ่นกะทิ แต่แดกกะทิทุกวัน 638/2021 กลิ่นไทย เปรียบขนมปังเป็นฝรั่งตาน้ำข้าว ไทยก็เปรียบเป็นข้าวเจ้าและข้าวเหนียว ทั่วฐานถิ่นล้วนมีกลิ่นกระเทียมเจียว กลิ่นผักเขียวแบบไทยๆ เช่นใบกระเพรา กลิ่นเครื่องแกง กลิ่นหม้อดิน กลิ่นกะทิ อย่าอุตริชังกลิ่นไทยให้โง่เขลา เราคุ้นชินกลิ่นในบ้านมานานเนา มุ่งเหยียดเขามันย้อนเข้าโคตรเหง้าตน บ้างหลอกไทยฉลาดน้อยให้ด้อยค่า ทั้งกะทิและกะลาหาเหตุผล ไม่ค่อยได้เพราะคำตอบมันชอบกล ด้อยค่าคนยิ่งทำตนด้อยค่าเอง พี่คนดี 31 สิงหาคม 2564 อ่านโดย took zaa กาญจนาวดีมหาเศรษฐี คนมีรากเหง้าคนไทย สลิ่มแท้จ้า